สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ลองเปลี่ยนเลนส์แว่นตานะ พอดี เลนส์แว่นตาเก่ามันเป็นรอย เป็นรอย อันนี้ของ OAKLEY รุ่น Full Cell นะ รุ่น Full Cell อันนี้ซื้อมาหลายปีแล้ว พอดีไป เห็นเลนส์ จากใน แอปแอปหนึ่ง อะไร Ali Express เนี่ย เลยลองสั่งมาดู ราคาก็ ไม่แพง เลนส์ตรงเลนส์ตรงของเดิมมันแหละ แต่ว่าอันนี้ถูกกว่า วันก่อนลองถือไป ที่ร้านที่ซื้อมาเลย ร้านแว่นตา เลยถามเขาว่าเออเขารับเปลี่ยนไหมเขาเลยบอกเขาไม่รับเปลี่ยน เขาไม่ไม่อยากบอกนะว่าที่ไหน แต่พอพอไปถามร้านแว่นอีกร้านนึง เขาก็มี เขาก็บอกมาแหละว่า ถ้าเปลี่ยนเออลูกค้าต้อง ยอมรับในความเสียหายของถ้าแบบว่าในในกรณีที่ขั้นตอนการเปลี่ยนมันผิดพลาดหรือแบบเสียหาย ลูกค้าต้องยอมรับได้ก็เลยว่า เออยังไม่ไม่ลองเปลี่ยนดีกว่า แต่ค่าเปลี่ยนมันก็ไม่แพงหรอกประมาณ สามร้อย สามร้อยก็ถือว่าเออมันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าเอออยากอยากลองเปลี่ยนดูไงเพราะว่าเราเราสั่งเลนส์ตรงรุ่นมันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนยากไง ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเองดู ว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองกันเลย แต่ต้องบอกก่อนนะผมไม่ใช่ช่างแว่นตานะ อันนี้เป็นแว่นของผมเอง อ่ามาลองกัน เดี๋ยวจะลองไอ้กดจาก กดจากด้านไหนเนาะมันต้องกดจากด้านนี้ไหม ด้านในออก กดจากด้านในออกนะ ก็คือเอามือ ลองง้างๆดู มันก็น่าจะออกง่ายแหละ เนี่ยออกแล้ว ออกมาแล้วหนึ่งข้าง นี่ OAKLEY ของของแท้นะ ลายเฟอร์รารี่เนี่ย นี่ยังมีตาของเฟอร์รารี่อยู่ อีกข้างออกอีกข้าง เนี่ยออกง่ายมากเลย นี่เรามาลองเลนส์ของมันกัน เลนส์ตรงรุ่นเลย Full Cell สี Fire Red อืม มาข้างใน อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา ข้างขวา ใช่ไหม เดี๋ยวขั้นตอนใส่กลับคืนก็ ตอนแรกเรากดจากด้านในออกมาข้างนอก ตอนนี้เราพอตอนใส่คืนแล้วก็ ต้องกดจากเนี่ยเห็นร่องมันไหม ร่องมันมันทำให้เราต้องมันต้องกดจากด้านนอก เอ้ยกดจากด้านในออกมาด้านนอกอยู่แล้ว กองขอบกรอบมันกรอบเดิมมัน อันนี้ฝั่งขวา ใส่กลับคืนพยายาม เอาด้านที่เป็น ด้านที่ที่สัมผัสกับดั้งอ่ะเข้าไปก่อน เห็นไหม กับดั้งเข้าไปก่อน แล้วกดจากด้านนี้เข้าไป ค่อยๆกด เข้าแล้วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งข้างซ้าย ใส่ด้านที่เป็น ที่สัมผัสกับดั้งเข้าไปก่อน ทางทางกรอบนิดนึง นี่ด้านด้านนี้เข้าไปแล้ว ด้านมุมนี้นะเข้าไปแล้ว เหลือด้านนี้ด้านไล่จากไล่จากขอบลงไป ไล่จากขอบบน ปึ๊บ แล้วก็มาด้านขอบด้านล่าง แล้วก็ไล่ไปข้าง ข้างนี่เข้าแล้ว ไปด้านท้าย ก็สามารถทำเองได้ แต่ก็ระวังนะ คือถ้าเป็นเลนส์ตรงรุ่นเนี่ยยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวหาผ้าเช็ดแว่นมาก่อน มีซองของมัน มีซอง ซองเป็นของ เฟอร์รารี่ แว่น OAKLEY อ่ะบางทีเห็นผมไปถามช่างเขาแล้วแบบว่า ข้อเสียของมันนะคือตรงนี่แหละ เลนส์ ประหลอด ถ้าเลนส์ดำอะไรไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เลนส์ประหลอดนานๆไป ประหลอดจะลอก ของเดิมอะของเดิม เป็นรอยแบบกระเทาะนิดเดียว แล้วก็ลามไปเรื่อยเลย นี่ซองผ้ามัน วิธีใช้ซองผ้าก็คือ เอาแว่นใส่เข้าไปแล้วก็เช็ด อย่างเงี้ย เช็ดเช็ด ค่อยๆเช็ด โอเค โอเค ขอบคุณครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ